สอง อยากจะมาอภิปรายหนึ่งห้าสองแบบมันๆแบบสับๆแบบ วี ไอ พี ให้พี่น้องสระแก้วฟังสักเล็กน้อย ไม่รู้ว่าใครได้ฟังประชุมสภาไหมบ้างเขามาหลอกลวงลูกหลานเราไปทำงานที่นี่หมดสสโรเปิดประเด็นไว้ให้วันนี้ผมมาอภิปรายต่อเขากรีดแผลไว้ในสภาผมมาโรยเกลือที่สระแก้วให้พี่น้องฟังต่อเนี่ย สระแก้วได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมานานแล้วว่าที่นี่เจ้าที่แรง ได้ยินมานานแล้วว่าที่นี่บารมีเยอะ ได้ยินมานานแล้วว่ามีเจ้าพ่ออยู่ แต่ได้กลิ่นไกลๆมาจากกรุงเทพมหานครครับพี่น้องเขาบอกว่าสมรภูมิของการเมืองสระแก้วเปลี่ยนแล้ว มีทั้งบ้านใหญ่มีทั้งบ้านเยอะมีทั้งบ้านใหญ่มีทั้งบ้านใหม่ การผูกขาดทางการเมืองของสระแก้วหายไปแล้ว แต่พี่น้องอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเชื่อเขานะครับ เพราะเขาเหยียบเรือสองแคมอยู่ บ้านใหญ่ก็สายตรงป่ารอยต่อ บ้านใหม่ก็สายตรงกองทหารราบที่สิบสอง ในเมื่อเขามีบ้านใหญ่มีบ้านใหม่ทำไมพี่น้องจะไม่มาบ้านใหม่ที่ใหม่ที่สุดครับบ้านใหม่ที่ชื่อว่าพรรคก้าวไกลครับพี่น้องครับ ครับ สระแก้วปราจีนชลบุรีแล้วก็ระยอง เรามาเลือกกันที่สระแก้วเป็นที่แรกของการมาเดินทางครั้งนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้อง มีอยู่ทั้งหมดสามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งขอมาเหยียบทิดพยัคฆ์สักหน่อย ขอให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลมาเยี่ยมบ้านเก่าของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ไหมครับพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสระแก้วทุกคนนะครับคอยขอแนะนำตัวเองสักเล็กน้อย คอยชื่อสส ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แคนดิเดตนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยครับพี่น้องครับ
เรื่องที่ดินเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเรา พูดเรื่องที่ดินทีไรเราก็เห็นว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยไม่เคยมีความจริงใจเลยในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพวกเรา ลงมากี่ครั้งแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยดิฉันก็
สันติภาพนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นภาพที่อบอุ่น
แซงเราไปไกลแล้วค่ะ
แต่ถ้าคนที่ไม่เห็นด้วยออกไปเลือกตั้งเยอะๆมันถึงจะ
เก้าปีที่ผ่านมาค่ะ พี่น้องแรงงานนะคะในภาคตะวันออก
ไล่สร้างคือตักแต่ง่วงไม่เล่าไล่บังไม่เล่าไล่สร้างต้องยืนท่าไว้เนี่ย เกียรติหน้าต้องเต็งคงสร้างมันจะสอกมันสร้างเกียรติหน้ามุนเอเล่ต้องไล่มันออกจากตรงที่พี่เทียบเพื่อเราฟังใครคือเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ครับ ประชาชนไหนใครคือเจ้าของอำนาจจะเอาไปลอยอังคารเนี่ยผบทอผู้บัญชาการทางอากาศที่ตายไปแล้วนะ วันนี้กองทัพมีไหมกองทัพบกมีครับ
มาธิการพัฒนาการเมือง ดิฉันเจอคนหนึ่งบอกว่า เนี่ยผมอยู่กำแพงเพชร ผมไม่มีค่ารถแต่ผมอยากจะมามากมาแสดงตัว แผนผังการบริหารงานสามารถสั่งผู้ว่าได้เอาอัยการจังหวัดเข้าไปอยู่ในโครงสร้างเป็นลูกน้องได้ เพราะฉะนั้น มันคือการปกครองที่ไม่ใช่สามารถจะเรียกว่าประชาธิปไตยห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหลังรัฐประหารทั้งสองครั้งหลังมีการเพิ่มอำนาจให้ทหารไปทำอะไรอีลุยฉุยแฉกไปซื้อเรือดำน้ำใช่ไหมคะ จะไปสู้กับใครลำละตัวเองจากโทษประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิตไม่ต้องรับโทษ แต่เมื่อวัน
ที่อำเภอเนี่ย ที่อำเภอกับมหาอภรณ์เนี่ยสันทวีชัยเนี่ย มีบ่อยู่ในนี่ยังอยู่บ่ ที่ไปอำเภอ
ขอขอบคุณนะครับชาวสหพันธ์ที่ดินนะครับ หลายตำบลหลายอำเภอที่มานะครับครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับผม ถ้าแดงนี่แสดงว่าอะไรโอเคอยู่ครับ
เดี๋ยวบอกก้าวไกลสู้ชูมือชูธงนะครับก้าวไกลสู้ สู้ สู้
สมาชิกนะครับเพิ่มเติมนะครับซึ่งสระแก้วของเรานะครับสมาชิกเดิมที่เราจัดตั้งสาขานะครับห้าร้อยหกสิบแปดคน